ลูกร้องไห้เบ่งจนหน้าแดงก่อนถ่ายแต่ว่าถ่ายนิ่มดี หลังจากถ่ายลูกก็กินได้เล่นได้หัวเราะร่านะคะ ลูกเป็นอะไรแม่โรคบางคนเราจะเจอว่ากล้ามเนื้อที่ใช้ในการเบ่งถ่ายอุจจาระของลูกนะคะ ยังทำงานได้ไม่ประสานกันดี หรือภาษาง่ายๆลูกยังเบ่งอึไม่เก่งนั่นเองค่ะแม่ เราก็เลยจะเจอสภาวะที่เรียกว่า Infant dyschezia นะคะ ก็คือว่าทารกอะค่ะร้องไห้ขณะถ่ายอุจจาระภาวะนี้นะคะ สามารถเจอได้ตั้งแต่น้องเด็กนะคะ ที่อายุประมาณสักเกือบ หนึ่ง เดือนนะคะ ไปจนถึงอายุประมาณสัก แปดเก้า เดือนก็คือเอาง่ายๆ เมื่อลูกโตขึ้นนะคะ แล้วลูกค่ะ เบ่งอุจจาระได้เก่งมากขึ้นสภาวะเนี้ยก็จะดีขึ้น และอาการที่เข้าข่ายว่าลูกนะคะ มีสภาวะ Infant dyschezia นั่นก็คือว่าลูกจะร้องไห้นะคะ ดูเหมือนแบบเจ็บปวดมากนะคะ แล้วก็เบ่งหน้าแดงนะคะ ก่อนที่จะถ่ายอุจจาระนะคะ ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาที แล้วก็ตอนที่อึออกมานะคะ ปรากฏว่าอุจจาระค่ะนิ่มดี อุจจาระไม่แข็งไม่เป็นเม็ดกระสุนหลังจากที่อึออกมาแล้วนะคะ ยิ้มร่ากินได้นอนได้ปกติดีทุกอย่างแบบนี้คิดถึงสภาวะนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องสวนก้นให้ลูกนะ